ต่อให้เพื่อนกลางจะไปเองหรือไม่มองหาเพื่อนจิ้มเข้าไปกลางให้เพื่อนโอ้ลูกนี้ผู้สาประตูครับ แกเตะวืดครับ ลูกปิ้นขาขึ้นไปออกหลังครับ เป็นลูกเตะมุมของทางนนจาน
พุ่งไปข้างหน้าเลย อย่าให้กระชากตัวนั้นอย่าให้กระชาก
โอ้ครับเคลียร์
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ไปเลย
เล่นบอลง่ายๆครับ
ไป
ชิงกันไปกันมาครับ หมายเลข21ครับ ล็อกหนึ่งครั้งจิ้มเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ ผู้สาประตูของนนจานครับรับบอลได้เตะบอลยาวให้เพื่อนจะข้ามหรือเปล่าเอ้าโอ้หมายเลข11ครับ
บังเอาบังเอาบัง
ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้ ผลครับจบลงด้วยกระโพครับชนะนนจานไป3-0
เตะมาให้เบี้ยวดิ เบี้ยว เบี้ยวเห็นเบี้ยวเบี้ยว
ปีหน้าปีหน้าเอาเชียร์มาเชียร์มา
คู่สุดท้ายสำหรับสนามหนึ่งวันนี้ครับสุดยอดทั้งสองทีมครับ ในการเดินทางกลับครับของทุกทีมก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
เอาบอลดิ อย่าให้ลากตัวนั้นอย่าให้ลากไป บังบอลบังบอลบังบอล